พวกเราคือสามเณรพวกเราล้วนเป็นพุทธบุตรา
บวชฟรี มีทุน หนุนธรรม นำทัศนศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิต ขอเชิญร่วมส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณีภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2568 นี้กำหนดการวันที่ 5 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาลงทะเบียน เวลา 12 นาฬิกาปลงผมนาค เวลา 18 นาฬิกาบายศรีสู่ขวัญนาค เวลา 19 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนาค วันที่ 6 เมษายน เวลา 8 นาฬิกาแห่นาครอบอุโบสถ เวลา 10 นาฬิกาพิธีบรรพชาสามเณรหมู่ วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 เมษายน อบรมตามหลักสูตรที่ได้วางไว้ดังนั้นจึงขอเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน ปีนี้รับจำนวนจำกัดจำนวน 50 รูปเท่านั้น สามารถรับสมัครได้โดยตรงที่วัดป่าธรรมวงศาราม บ้านสำโรง ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูสรการธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวงศาราม โทรศัพท์ 0801666588 ดังนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะ ร่วมส่งบุตรหลานเข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน หรือร่วมสนับสนุนโครงการร่วมเป็นเจ้าภาพบวชเณรรูปละ 1,500 บาท เจ้าภาพน้ำปานะมื้อละ 2,000 บาท เจ้าภาพภัตตาหารเช้ามื้อละ 3,000 บาท เจ้าภาพภัตตาหารเพลมื้อละ 5,000 บาท หรือจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธา ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี
ถึงฝน้จะตกถึงแดดจะร้ายถึงลมจะร้ายพวกเราไม่หวั่น เป็นสามเณรต้องทรหด แนบเนาในกลด ลำบากไม่กลัวทุกวันของเราฝึกตัวหวังหายหม่นมัวมุ่งชำนะมา